สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาพบมาเจอกับจันปารีสอีกตามเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ภาพบรรยากาศเช้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถึงที่ทำงานแล้ว กำลังเดิน กำลังออกมาจาก เอ่อ รถไฟนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นไป เดินไปกำลังจะกำลังเดินไปนะ เดินไปที่ทำงานนะคะ ตรงนี้ก็บริเวณที่ทำงาน ก็สวยดีนะคะ ช่วงกลางคืนนะ อันนี้มันไม่กลางคืนแล้ว โทษทีค่ะ เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ลาดิฟองส์ เจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะ กำลังเดินไปที่ทำงานนะคะ อยู่ที่ อยู่แถวบริเวณที่ทำงานนะคะ เจ็ดโมงเช้าก็ยังมืดอยู่นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้จันปารีสนะคะ ก็ เช้าเช้านี่ก็อากาศเย็นๆนะจ๊ะ ก็มีหลาย คนนะที่ทำงานกลาง เช้าเนาะ ช่วงเช้าๆขนาดนี้ก็ ทำงานร้านอาหารกันนะคะ จันปารีสเข้างาน เจ็ดโมงเช้าค่ะ ออกจากบ้านก็หกโมงนะคะ กว่าจะมาถึงที่ทำงานนะคะ ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเนอะพี่น้อง อากาศเช้าๆเย็นๆ บรรยากาศดี <laughs> บรรยากาศดี แล้วก็ร้านอาหารนะคะ หรูหรา ก็สู้กันไปนะคะทุกคน ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนนะคะ ในทั่วโลกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ สู้ๆนะคะ เพื่อปากท้องเนาะเราก็ต้องทำงานนะคะ ไม่ทำก็ไม่ได้กินนะทุกคน ร้านอาหารเขาก็กว้างเขาทำใหม่ค่ะเนี่ย ปรับปรุงใหม่ จันทำงานที่นี่ก็ สิบเก้าปีแล้วนะคะ อยู่ฝรั่งเศสมาก็ ยี่สิบปีแล้วนะ ครึ่งต่อครึ่งค่ะ <laughs> อยู่ที่เมืองไทยก็ตั้งแต่เกิดเนาะ เกิดก็อยู่ได้ประมาณ ก็อยู่เมืองไทยใช้ชีวิตที่เมืองไทยก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็มาอยู่ฝรั่งเศสแล้วนะคะ เดินกินลม <laughs> จันปารีเดินกินลม เช้าเช้าอารมณ์ดี อารมณ์ดีเพราะมีความสุขนะ <laughs> ความสุขก็อยู่ที่ตัวเรานะ หัวเราะก็ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาว่าสันนะ ทุกที่ทุก คนก็ มีปัญหามี ต่างๆกันไปนะคะ ปัญหานะ ก็อันไหนที่แก้ได้ก็แก้ อันไหนที่แก้ไม่ได้ก็ปล่อยผ่านค่ะ หนักหนาสาหัสยังไงก็ต้องทนต้องสู้นะคะพี่น้อง ชีวิตเรามันก็มีแค่นี้นะ มีทุกข์มีสุข เหนื่อยบ้าง เหนื่อยก็พักนะคะ เหนื่อยจากงานมีปัญหากับงาน มีปัญหากับอะไรนะคะ ก็ เราก็ต้องสู้ไปนะคะ ต้องแก้ไปเนาะ ถึงที่ทำงานแล้วนะคะทุกคน จันปารีนมาทีหลังเพื่อนตลอดเลยนะคะ เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับรถเนาะ รถช้าเราก็มาถึงช้า รถ เร็วมันก็มาถึงเร็วนะคะ เพราะว่าอยู่ เราทำงานแล้วก็นั่งรถเนี่ยที่ทำงานจันปารีสนะคะ ดู ข้างใน โอเคนะคะทุกคนจันถึงที่ทำงานแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้จันปารีสด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ